เข้าไม่ได้นะคะ เข้าไม่ได้รบกวนรอข้างนอกนะคะ เข้าไม่ได้นะคะ เข้าไม่ได้จริง ๆนะคะ คุณประทีคะไม่ห้ามแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าเหมยออกไปก่อน
ค่ะค่ะ
ว่าไงคนสวย หวังว่าวันนี้ คงจะหาเงินมาเคลียร์ได้นะครับ
ฉันยังไม่มีอ่ะ
อ้าว ผมคิดว่าผมบอกคุณชัดเจนแล้วนะ
ก็ฉันไม่มีนี่จะให้หาที่ไหนล่ะ พวกแกออกไปเลยนะไป แกจะทำอะไรฉันน่ะ ช่วยด้วย
แกทำอะไร
แล้วมันเรื่องอะไรของแกด้วยวะ
มันเรื่องของฉันอยู่แล้ว หรือว่าแกไม่อยากได้เงิน
ขอบคุณครับเจ้านาย ขอให้โชคดีนะครับ คนสวย วันหลังเดือดร้อนเงิน เรียกใช้ได้นะครับ
ไม่มีอะไร
คุณค่ะ คุณ
คุณวุ้นคะ ทานโจ๊กรองท้องหน่อยนะคะ
ยังไม่หิวเลยอะค่ะ
นี่แต่คุณวุ้นเนี่ยยังไม่ได้ทานตั้งแต่เย็นนะคะ สวัสดีนะคะ
ป้าวางไว้ตรงนี้ค่ะ
เอ๊ะแล้วคุณวุ้นมาคนเดียวเหรอคะ เท่าแก่คุณนายล่ะคะ ไม่มาด้วยเหรอคะ
ป้าคะ
ค่ะ
ขอวุ้นอยู่คนเดียวได้ไหมคะ
ค่ะ แต่คุณวุ้นอย่าลืมทานโจ๊กนะคะ
เราไม่ไปไหน เพราะฉันนั้นเป็นคนติดแฟน
พี่วัดเจอคุณวุ้นหรือยังคะ
ยังเลยครับ
แน่สงสารพี่วัดจังเลยนะคะ คุณวุ้นไม่น่าทำกับพี่วัดแบบนี้เลย ถ้าเนตรพูดอะไรผิดไป เนตรขอโทษด้วยนะคะ แต่เนตรเห็นใจพี่วัดจริงๆเลยอะค่ะ ที่ต้องมาแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักพี่
เน่รู้ได้ยังไงครับ ว่าคุณวุ้นไม่ได้รักพี่
ก็ถ้ารักทำไมต้องหนีการแต่งงานด้วยล่ะคะ ดูสิคะ ต้องทำให้ครอบครัวของพี่วัด รวมทั้งตัวพี่วัดต้องขายหน้า ถ้าเป็นเนตร เนตรจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเนตรรักพี่ค่ะ
เนตร
ทำไมคะ พี่วัดรังเกียจแน่เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วยังไงคะ
เนตร ที่ผ่านมา พี่คิดกับเนตรเนี่ย เหมือนน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้น
แต่เนตรไม่ต้องการแบบนั้น
พี่รักเนตรไม่ได้หรอกนะ
เพราะอะไรคะ เนตไม่ดีตรงไหน
พี่รักเนตรไม่ได้เพราะ พี่รักคุณวุ้นครับ
พี่วัดใจร้าย พี่วัดทำให้เนตเจ็บ จำเอาไว้เลย
ลืมทุกสิ่ง ลืมทุกอย่าง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใช่หลายใจหลอสปาแต่เจ้าชู้มึงนี่แหละคุณวุ้นเซนอย่ายอมนะคะเขาไปตบมันเลยมึง
สิ้นสุดการรอคอย
เนตขอแสดงความยินดีกับคุณวุ้นด้วยนะคะ ในที่สุด คุณวุ้นก็ได้แต่งงานกับพี่วัดจนได้
วันวานมันผ่านแล้วก็เหมือนเรื่องเธอและฉันวันคืนที่จบแล้ว
เนตจะเป็นฝ่ายหลีกทางให้คุณวุ้นเองค่ะ ถึงแม้ว่า ตอนนี้ เนตกำลังตั้งท้องกับพี่วัดก็ตาม
นี่มันอะไรกัน ทำไมภาพมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ ดูสิ แสงไม่ได้เรื่องเลย บอกฉันทีสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วยายเนตรไปไหน
ไม่รู้ครับ
ยายเนตรเป็นอะไรของเขานะ
คือวันถ่ายพี่เนตเขาดูแปลกๆค่ะเขาเหม่อๆลอยๆยังไงก็ไม่รู้และที่สำคัญนะคะพอเขารู้ว่าหนูท้องอ่ะเขาขอปัสสาวะของหนูไปด้วยนะคะ
มาแล้วเหรอ เอางานของเธอไปดูสิ
ทำไมคะ มีอะไร
นี่เธอไม่รู้หรือเธอแกล้งโง่กันแน่ เธอดูไม่ออกหรือยังไง ว่าภาพที่ออกมาแบบนี้ มันไม่มีอะไรอีกเหรอ ทีมงานเขารายงานฉันมาหมดแล้ว ว่าเธอทำงานยังไง เอาไปแก้ไขให้เรียบร้อย แล้วเอางานมาให้ฉันดูใหม่
อย่าให้กูรู้นะว่าใครปากโป้งไปบอกพี่อุ๊ ไม่อย่างนั้น เจอกูแน่
สวัสดีค่ะพี่พงษ์ไปไหนกันคะ
อ๋อพี่กำลังจะออกไปทานข้าวกันนะครับ
อ๋อ เอ๊ะ เห็นยายเนตรไปป้วนเปี้ยนที่แผนกพี่ไม่ทราบว่าสร้างปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ นิดหน่อยไม่มีอะไร
คือช่วงนี้ยายเนตรดูแปลกๆไปนะคะ คือวันก่อน ให้ไปทำงานนะคะแต่ว่าไปขอปัสสาวะของทีมงานที่ท้องไม่ทราบว่าเอาไปทำอะไรอะค่ะ ค่ะ